ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์เินความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเห็นคนตายกันอยู่เสมอได้ยินงข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้ก็มีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบ่อมบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผานคนอื่นเขาตาย แต่ว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตายอย่างนี้องสมเด็จพร,ระจอมไตรปรมสศาสนาถือว่ามีความประมาทอย่าง,งยิ่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมาเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็ต้องมีความเป็นตายเป็นในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไปหมดเรื่องหมดราวหมดทุกถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะมีตกกังวลขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วย,ยังไงก็ได้เพราะตายแล้วถือว่าเป็นอันบนแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาถ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่องถ้าหากว่าจิตของเราเต็มบริอำนาจข้าความชั่วเข้ามาครอบความโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากเง้าของอกุศล แล้วก็บริวารขอาอกุราค้าวเขาองอก,ลก,งองอกสลอกุศลเดิมพื่อราค้าจริงๆแห่ง,งความชั่วได้แก่ราคะาความรักหรือว่าโลภะความโลกสองอย่างนี้เป็นเดียวกันโทสะความโกรธโมหะความหลงนี่ความจริงความช่วยจริงๆพื้นฐานรากเงาตัวต้นของมันมีอยู่สามหรือสี่อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจายกระจ,จายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ทวนนี่ถ้าอารมณ์จิตของเรายัางหมกมุ่นอยู่กับหน้าของความชั่วตามที่กล่าวมานนี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุขมันก็กลับมีความทุกข์คือไเกิดในอบายภูมิมีสัตว์รกเปรัสุรกายสัตว์เิชันเป็นตน้น ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลําบากไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขาถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์กลงกันข้ามแทนที่จยททาลายทรัพย์เสืยอของคนอื่นด้วยความโลภก,กลับไปผู้ให้ได้การให้ทานจิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความทงสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์ เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตางกำลังที่เราจะพึงให้ได้เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวิน,นัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมปการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่บุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป <c oughs> แล้วก็การลหลงไหลไฝ่ฝันในรูปโฉมโน่นพันไม่มีในเรารวมความมาจิตเป็นกุศลคือนหนึ่งจิตพอใจในการให้ทานสองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่โวเมาในชีวิตมีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตายแล่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดี มีผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเขตของเทวดาบ้างอยู่ในเขตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหมถ้าดีถึงที่สุดก็ไปะนิพาน์มีองค์สมเด็จพระพิจตมานทรงกล่าวอย่างนี้ <c oughs> นีแมองค์สมเด็จพระจนินสีท่านทรงยืนยันเราก็ควรจะคิดว่าถ้าอย่างนั้น ในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดีอะไรบ้างที่เป็นระเบียบวินัยเป็นธรรมะที่ควรจะประพฤติปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสงทสวัสดสิ์สอน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่จะทำให้หลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉมลมพันจึงเกินไปและบริการในสองความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบธทำ ผิดระเบียบผิดในผิดธรรมผิดกฎหมายเอความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอืน่นอิจฉาดิสยาญับบุคคลอืน่นหลงไหลฝ่ายฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเราหลีกเลี่ยงเสียเมื่อมีจิตเมตตาปราณีใครเขาก็รักใครเขาก็วันดีเมื่อเรามีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็มีความตายบรรลุสุดความไม่ประมาทมันก็มีเมื่อทรงทปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายและเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมื่อ <c oughs> ความจริงการพิจารณาถึงความตายเป็นสําคัญบางท่านที่มีความหวัดหวันอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็วแต่ความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้คนไปไม่ได้การมีองค์สมเด็จพระจอมไตรริมศัจสดาทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายคนได้เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดีสมมติว่าชาตินี้เราขาดแฟนได้ทรัพย์สิน <c oughs> เห็นชาวบ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภาชนะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขาเราก็จะคิดว่าเขาสร้างบุญญาที่การอะไรไว อันิองค์สมเด็จพระจอมไตรกาว่าเพราะอาศัยการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์การถวายทานกับพระสงฆ์การถวายทานกับตาเรียสง์เป็นสําคัญเป็นปัจจัยคนเกิดมาแล้วมีความร่ารวยในทรัพย์สินต่างๆนี่แต่เราเห็นเข้ารูปสวยทรัพย์สินของเขาที่มีอยู่จนขโมยไม่รัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองง่ายสอยง่ายไม่มีใครนอกใจใครแะพูดอะไรก็เป็นที่รักของบุกคนผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอันนี้องสมเด็จปิจินสีกล่าวว่าเป็นปัจจัยเพราะมีศีลบริสุทธ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้แล้วรักษาสินไสบริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่ถ้าหากว่าเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษกับคนใดๆอันนี้องสมเด็จประจอมไตรายกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควรถ้ามีฌา,า,านสงูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติชื่อว่วาเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาดไละมีความรู้นี่องค์สมเด็จพระปรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทแต่ชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ มีคนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ง่ายตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนดาสมมาสัสพพะตะเจ้าทรงเสด็จไปเมืองอารวีตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสนีทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าท่านหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านหนหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายไม่ขณะใดทีเ่เราเรายังทรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดีคือพยายามตัดความโลภโดยการยื้อย่างทรัพย์สมบัติเขามองคนอื่นคดโกงเขาเมาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน ระการที่สองให้ด้ง,งับอารมณ์ข้นโทสะและพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในสินห้าระการรายการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตามากรกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึง่งก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องสมเด็จพระจอมไตรบริมสารเสนาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จกลับนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ราคราพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมากเมื่อองสมเด็จพระผู้้มีพระพาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกันแต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงเล็กน้อยอายุเพียงสิบสามปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับเ <c oughs> มื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมดไม่มีใครฟังพระธรรมประจำพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลยมีเด็กหญิงอายุเพียง13ปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปไปชองพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างามพระสุรเสียงที่แสดงว่าธรรมเทศนาก็ไพเราะวาจาที่กล่าวไปก็ไพเราะเทอก็จับใจเมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเธอจำมาทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศกุลแล้วปฏิบัติตามสิ้นเวลาะยระยะเวลาสามปี <c oughs> วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินารสีเวลาช้ามืดตรวจอุปนิสัยของสัตว์ สมเด็จพระสทรงสวั์ได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลาเนี่ยอายุสิบกปีตกอยู่ในข่ายพยานสมเด็จพระวิจิตธรมานตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรพิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตายยึงนี้พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็รงทราบว่าถ้าอง์สมเด็จพระจินวร์ไม่ช่วยเหลือคาติดของเธอจะไม่แน่นอนฉะนั้นเวลาตอนเช้าองสมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าจึงสเสด็จไปองค์เดียวไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านและไปโรงทอหูของพ่อเขาเล่าลัดลัดเขาไม่ต้องการสวัสดิ์องนางต้องการผล เมื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วมองหน้าเธอความจริงเธออยู่คนหนอกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอเธอก็ทราบว่าอ,องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าต้องการเขาให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงได้มีพระพุทธดีกาถามว่าพระคินิดูกร,ระน้องหญิงนี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดถ้าไม่ถือว่าท่านใหญ่โตท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่านาแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกันว่าพระกินินดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหน เธอตอบองสมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดนนาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคถา,าาาาาาถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะแล้วก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เธอเธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงรอเรียนองสมเด็จพระทศคนลจิงด่าหาว่าอีเด็กถอยสามารถกล้ารอเรียนองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระพาเจ้าจะได้ห้ามปรามเขาผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าพระกินนิดูกระน้องหญิงที่จะทาก็ถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบ นั่นหมายความว่อย่างไงเธอตอบว่าคําถามขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า็ยุกมือสาทุาสาทุนี้แล้วตอบถูกแล้วพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไง เธอเกิดสักตอบองสมเด็จพระจอมไตรว่าที่ว่าไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหนจะไปเกิดเป็นสัตว์ในโลกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตดรจฉานเกิดเป็นคนแต่ที่เกิดเป็นเทวดาหรือผมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่โองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้วแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วก็ถามต่อไป ว่าน้องหญิงที่ตะถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบในหมายความว่ายังไงเธอตอบว่าที่ว่าทราบก็หมายความว่าจําได้แน่นอนว่าชีวิตเขหม่อมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธจการพระองค์สมเด็จพระยิตงมายกล่าวว่าข้อสุดท้ายที่ตะถาคตถามว่าทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็กราบทูลองสมเด็จพระจอมไตรที่ว่าไม่ทราบคุณพราะว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตายจะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้นจะตายตอนซาเช้าตอนสายต,ต,ตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบเดียวกันองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกมือกันสาธุเพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อ แต่อาศัยที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติแล้วก็เธอทรงสินห้าเป็นปกติมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวนลาเธอนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพรกคืนดวงหน้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอจัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสต,ติกรรมฐานเป็นประจำทรงสินห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงงคระกรกับ,บุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอแต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมืม่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาพเจ้าชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลมให้สาธุการวันดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์ของอเธอเกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั่นคงของจิตก็ปรากฏก็รปรากฏว่าเธอได้มรรลุพระโสดาปฏิผลนมีบรรดาท่นานพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก,กลับเธอไปที่โรงโหยพ่อกำลังหลับเธอไปกระทบฟฝ์มเข้าพ่อผูอ้ตกใจพุ่งกระสวยโดยแรงกระสวยถูกอ,อกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิต อน,นีิสงสเดพปะธมรสสามิตีเห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์และมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดจุดเสมอว,ว่าเราจะตายแล้วการตายคราหนี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดีที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาเสียงเจริญภาวนา ก็ายอมเป็นปัจจัยให้ทานายไหลเล่มลุมผลได้โดยง่ายอย่างไปเวสการีทิดาที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่มาพูดกันนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ถ้าเราตายไปกับกับความดีเราก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดตวัวหาดไ้ก่อน ว่าธรรมนี้องสมเด็จพระจินวรเป็นคนเตือนเราแล้วก็เวลาน้พพุทธเจ้านิพัน์แล้วพระสงฆ์นำมาแนะนำให้กับเราเรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์เตี้ยแต่มาเจาะจงลงไปในด้านอาริยสงฆ์สวาว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ แม้แต่ตมาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป <c oughs> ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี้ไม่มีอารมณ์ใจโย,ยากโคโลทรงอยู่ในความดีฉะนั้นบอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงสินห้าบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าเจริญสีรานุสติกรรมฐานเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจอย่าทรงสีนให้บริสุทธิ์วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในศีนบริสุทธิ์จุดเสมอก่อนจะหลับก็ค่้ยครุญยว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้ระบบเคร่องในศีนสิขขาไหนบ้าสิค้าบทไหนบ้าง เมือเห็นว่าจิตใจของเราทรงสินห้าแรการนี่เฉพาะคราว่าเป็นเอกคตารมคือเมรมันเดียวไม่ลืมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีลท้อแถมอีกนิดหนึง่งถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสูดาบ,บันก็ไม่อยากนักน,บบนี่สำหรับองสมเด็จพระพู้มีพระา่เจ้ากล่าวว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย แต่คิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นประโสูาาบนันเราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไปมีความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่โอ้สมเด็จพรมมะอรมโครูตัดว่าถ้าอะไรก็ดีตัดความเกิดแเสียสิ้นจุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน หีุการเรียข้าผลนิพพานถ้าจะว่ากันต,ตามังโยชนะสิบระการก็รู้สึกว่ชาจะช้าเราก็ไปร่วมยอดกันตามที่องสมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในนวนในมหาสติปัฏฐานาสูตรท <c oughs> ี่องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและก็กายของเราจงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สัตว์ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวมันมีความเกิดขึ้นในเบืองตน้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นเืกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ลงไปไปแล้วแต่ว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอ,อีกแล้วก็มีความทุกข์อย่างนี้ องสมเด็จพระเจ้าสรีรวบรัฐตัดใจความว่าเธอจงอยา่าสนใจในกายของเธอในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงานหาอาหารเลี้ยงมันหาพระนุ่งห่หมให้กับมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อนื่อการหิวกระหายในอาหารแต่ได้ว่าจงอยา่าคิดว่าเราก็ร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันตลอดการตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตที่เข้ามาใส่ร่างกายชั่วคราวเท่านั้นเมื่อมันสลายตัวม่อไรเราก็ต้องไปโอสมเด็จพระจอมไตรเนะนําว่าจงยาผูกพันร่างกายต่อไปเราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดงของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่ได้บรรดาลความสุขให้แกเราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สําหรับเราไม่มีอีกแล้วก็ทรงแนะนำว่าแม้แต่ร่างกายของบอคุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการและก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลก ในเมื่อชีวิตตีนสีขกาเรานีหมดไปก็เป็นเหตุสุดที่ใสที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ถ้ากําลังใจขมันดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติแล้วแถมต่อไปสนิทว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไปมนุสโลกคนดีเทวโลกคนดีพรหมโลกคนดีไม่เป็นที่ยินดีสําหรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจขมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ความรักรักในเพศอ,รอามอรอามณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความเย่อหยาดความหลงไหลใฝ่ฝันในลูกโฉนรมพันร่างกายรับเชื้อทรัพย์สินนั้นไหลายก็สลายตัวไปจากจิตอย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงสิ่งอ,รอรารมณ์ของพระนิพพาน รวมความมาเป็นอราหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพนิพานทันทีพรบรรดาท่านพุทธบริษัททธนหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแน,นะนํากันก็หมดแลว้วต่อไปขอสาว่าของสมเด็จพระบัณฑแก้วตั้งกายให้ตงรงดํารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าอาอกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอัิยาศัายจงกว,ว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน